วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา ตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา พร้อมที่จะทำการแสดงแล้ว ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจพวกเราหน่อยได้ไหมคะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผู้มีจิตใจรักในบทเพลงลูกทุ่งไทย พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบแปด อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการสมพรอาสาวันนี้นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยาที่ได้เข้าร่วมทำการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งประเภทขอเนื่องในงาน สุดยอดเด็กไทย สุดยอดเด็กไทยก้าวไกลในอาเซียนณโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะสำหรับช่วงแรกนี้พวกเราขอนำทุกท่านร่วมสัมผัสความไพเราะและความงดงามแบบแดนดินถิ่นอีสานกับบทเพลงที่มีชื่อว่าเรนูยังหนาวซึ่งวันนี้จะนำมาถ่ายทอดโดยนางสาวน้ำฟ้าศิวเสานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ แม้นพี่ไม่มา นมัสการพระธาตุพนม ขอเพียงฝากใจ ตามลม อย่าลืมซ้ำ เรนู เรนูนครที่นี้ที่เคยใฝ่ฝัน ฝากรักสัมพันธ์ก่อนนั้นเคยคลอเคียงไกล ครั้งเที่ยวชมงานพระธาตุพนมจำได้ไหม หลายปีที่ร้างแรมไกลแล้วทำไมพี่ลืมอีสาน เราเคยสัมพันธ์ก่อนนั้นเป็นเพียงความหลัง ลืมแล้วหรือยังเมื่อครั้งสัญญาหมายมัน พี่อยู่เมืองกรุงเฟื่องฟุ้งลืมคำที่เคยผูกพัน น้องยังไม่ลืมคำมันสุดหวั่นไหว ก็ลา ผ้าพวยร้อยพื้นไม่เจือนเหมือนรักจากพี่ หน้าหนาวคราวนี้ ไม่มีพี่สุดเววา ป่านนี้พี่คงจะสุขอุรา ลืมแล้วสาวชาวนาไม่กลับมานครพนม เย็นลมแห่มันผ่านพันดีกี่แล้วหนอ โลกให้ลงรออีก นานปานใดเหลือทน แม้นพี่ไม่มา นมัสการพระธาตุพนมขอเพียงฝากใจตามลมอย่าลืมสาวเรนู โอ้ยนอ แล้วว่าพี่ชายเอ้ย ชายเอ้ยอายได้ยินบ่เสียงน้องน้องน้ำตาเอินมาใส่ สาวผู้ใดให้สะอื่นมายืนห้องใส่พี่ชายอายเอ้ย โอ้ยนอ แล้วว่า อยากตายเด้ เย็นลมแห่มัน ผ่านพันอีกปีแล้วเนอ โลกให้ลงรออีกนานปานใดเหลือ แม้นพี่ไม่มา นมัสการพระธาตุพนมขอเพียงฝากใจตามลมอย่าลืมสาว เรนู ขอเพียงฝากใจตามลม อย่าลืมสาว เร นู และที่ผ่านไป ก็คือความรักของหนุ่มสาวแดนดินถิ่นอีสาน และความงดงามของสาวอีสานแห่งเรณูนคร มันทำให้ฉันนึกถึงคำสอนของแม่ที่ว่า ความงดงามของวัฒนธรรมและประเพณีอีสานนั้น เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาติไทย และเป็นที่ตื่นตาตื่นใจไปทั่วโลก เหมือนความรู้สึกของฉันที่รักและภูมิใจในบ้านเกิด ซ้ำแม่ยังบอกกับฉันอีกว่า บ้านเมืองของเราจะมีคุณค่าและสวยงามนั้น เราเองต้องรักและหวงแหน แม่สอนให้ฉันรักและภาคภูมิใจในชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และเมื่อวันหนึ่ง เมื่อฉันเติบโตขึ้นมา และที่ยังมีบ้านเมืองที่ร่มเย็นเป็นสุข มีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมเป็นของตนเอง มันก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคำสอนเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เราทุกคนในฐานะคนรุ่นหลังควรปฏิบัติตาม และนี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา เลือกที่จะนำเสนอบทเพลงนี้ ด้วยใจรักในศิลปะและวัฒนธรรมอีสาน และเพื่อเป็นการอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป ค่ะ และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา ขอนำเสนอบทเพลงที่ถือเป็นการอวยพรให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน ที่อยู่ณงานแห่งนี้ กับบทเพลงที่มีชื่อว่าขอให้รวยของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านสนุกไปกับพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยาได้แล้วค่ะ
ขอให้ทุกท่านรวยนะคะ ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแปมปีและขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแปมปีและขอ ให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีได้ให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนซ้อนไงด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้ามีพอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใสให้ทุกจงยอกให้ศอกจองใคร อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีและขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีและขอให้รวยขอให้รวย ชาวนาขอให้รวยใหญ่ชาวไร่ขอให้รวยด้วย ปวงให้ได้เผาผ่านให้พ้นผ่านให้แรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มขั้นไม่ขาดงานราชก็ให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมซองข้าวติดมือกลับมาด้วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีและขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ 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 ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีและขอให้รวยขอให้รวยขอให้ทุกท่านรวยนะคะ
ค่ะผ่านไปแล้วนะคะกับ ค่ะผ่านไปแล้วนะคะกับการแสดงของพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยาพลังอันยิ่งใหญ่นี้พวกเราขอนำไปเป็นขวัญและกำลังใจเพื่อจะได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกสู่สายตาสาธารณชนด้วยศักยภาพของพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยาและพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรง เรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา ขอฝากวงดนตรีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชม ตลอดไปด้วยนะคะ